นางเอกคนนี้เหมือนเบนพรชิตาเลยค่ะ ชาวเน็ตชม และสาวคนนี้คล้ายๆกับเบนพรชิตาที่ไม่สวยมากแต่ฝีมือการเฉียบนั่นเอง ผลงานการเป็นนางเอกช่องสามเต็มตัวแล้วค่ะ ลงจอให้ชมกันเป็นครั้งเรื่องแรกสำหรับดาวิลลิยาที่มงเพชรนั่นเองสาวผู้แจ้งเกิดในจากบทบาทหนึ่งที่ผลงานกับภาพยนตร์เรื่องร่างทรงในละครบีเฟตดราม่าที่สุดแขนขั้นอย่างทรงหลอกร้อยร้อยนั่นเอง แต่ผลงานโดดผู้จัดอย่างเมพิชรา ซึ่งก็หลังจากละครลงจอให้ได้ชมกันเมื่อสัปดาห์ที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สองสอง ปี สองพันยี่สิบสาม และกรกฎาคมที่ผ่านมา ฟีดแบ็กในกับชาวเน็ตที่ต่อราก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวค่ะ โดยในเรตติ้งนั้นก็มีการตั้งในหูชุ่มว่าเอ๊ะแม้จะไม่สวยมากแต่แบบพี่ชุ่มนั้นค่ะ แต่ฝีมือในการแสดงดีให้ฟินเน็ตเบนซ์พรชิตาเมื่อสมัยก่อนนั่นเอง ในขณะที่อีกหลายคนก็ได้เห็นในบุคลิกที่เดียวกันอย่างที่มาเที่ยวแล้วพระเอกแอบมองนั่นเองหน้าสวยน่ารักตามสายตาใสเบลๆเลยนะล่ะค่ะ ยิ้มก็สวยหน้าหวานมากๆค่ะ หน้าตาก็น่ารักเอ็นดูนะคะ ฝีมือในการแสดงก็ดีมากๆอีกด้วย ต่างก็มีเสน่ห์และก็นี่แหละค่ะแบบเอ็นคนดูแล้วก็ชอบน้องนะคะ เล่นอินมากๆอีกด้วย เล่นดีจริงๆนะคะ ฉากที่ปะทะที่มันมากๆค่ะ ถึงแม้พลิกที่พลิกถึงกับพลิกเลยค่ะ และเล่นฉากดราม่าที่ได้ดี อารมณ์ก็ถึงและแบบสุดๆเลยค่ะ บท ทดน่าสงสารนะก็เล่นได้ดีเช่นกันนั่นเอง